รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหัศจรรย์ความงดงาม ธรรมชาติให้เราไว้ พืชพันธุ์สมุนไพร เก็บเอามาใช้ มีคุณค่ามากมาย สุขภาพแข็งแรง ธรรมชาติสร้างมา เก็บรักษาเอาไว้
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของการสืบสานภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทย ไปกับดิฉันแพรวปาริดาหงส์กระจ่าง ในรายการสมุนไพรน่ารู้ค่ะ วันนี้นะคะขอแนะนำให้รู้จักกับสมุนไพรพื้นๆ ซึ่งถ้าหากว่าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ อาจจะคิดว่าเป็นวัชพืชธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ว่าสรรพคุณนั้นเนี่ยมีมากมายเลยนะคะลำต้นของมันนั้นเนี่ยไหลเลื้อยไปตามพื้นดินค่ะ แต่ว่าเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะคะคุณผู้ชม สมุนไพรที่พูดถึงอยู่นี้มีชื่อว่าผักเบี้ยใหญ่นั่นเองค่ะ
ต้นผักเบี้ยใหญ่มีถิ่นกำเนิดในอินเดีย เป็นพืชตระกูลเดียวกับคุณนายตื่นสาย มีอายุเพียงปีเดียว ลำต้นเตี้ยเลื้อยทอดไปตามพื้นดิน บางครั้งปลายตั้งชูขึ้น แต่กิ่งก้านสาขาแผ่ออกไป ลำต้นอวบน้ำ สีเขียวอมแดง ดอกมีขนาดเล็ก สีเหลืองสด โดยจะบานตอนเช้าและหุบตอนแดดร่ม ใบเป็นใบเดี่ยว ออกตรงกลาง ผลกลมรี เมื่อสุกจะมีสีเหลืองเข้ม เมื่อแก่จะมีสีน้ำตาล เมล็ดมีลักษณะกลมหรือรูปไตสีดำเป็นเงา มีจำนวนมาก ผักเบี้ยใหญ่ขึ้นง่ายตามธรรมชาติ มักพบตามซอกหินซอกกำแพงพื้นดิน
ผักเบี้ยใหญ่ในปี 2559 นะคะ โด่งดังมากค่ะในงานสมุนไพรแห่งชาติ เพราะมีคนพูดกันว่าผักเบี้ยกู้ชาติ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเราไปหาคำตอบกันค่ะ กับเภสัชกรหญิงดร.สุภาพรปิติพรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ต้อมค่ะ ผักเบี้ยกู้ชาติ ทำไมถึงต้องพูดกันแบบนี้ด้วยคะอาจารย์ กู้ชาติได้อย่างไรคะ
คือในบรรดาพืชสมุนไพรเนี่ยนะ
ค่ะ
ผักเบี้ยเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ ในเรื่องของการเป็นยาเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ยกย่องผักเบี้ยว่าในบรรดาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ย ระบุจำนวนที่ใช้ประโยชน์นะคะโรคที่เป็นผักเบี้ยเป็นประโยชน์เนี่ยผักเบี้ยเนี่ยก็จะเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผักเบี้ยขึ้นเป็นยาได้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะครอบคลุมได้หลายโรคทีเดียวนะคะแล้วก็
อืม
เป็นโรคที่คนปัจจุบันเป็นกันมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการเป็นเครื่องสำอางเนี่ยมีสิทธิบัตรหลายสิทธิบัตรที่ผักเบี้ยเนี่ยได้รับการจดสิทธิบัตร
อือฮึค่ะ
นะคะ แล้วการเป็นผักเนี่ยผักเบี้ยนี่ก็มีประโยชน์ เป็นผักที่ขึ้นได้ทั่วไปนะคะปลูกง่ายๆนะคะแล้วก็มีประโยชน์กับสุขภาพมากมายทีเดียว
ค่ะ อือฮึ
นะคะในเรื่องของการเป็นอาหารเป็นยาเป็นเครื่องสำอาง
สรรพคุณทางด้านการบำรุงผิวมีอะไรบ้างคะ
ตัวของผักเบี้ยนะคะก็คือช่วยทำให้ผิวขาวนะคะ เป็นสารจากธรรมชาติที่มีสรรพคุณในการป้องกันแสงแดดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับโบท็อกซ์นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ผิวพรรณในชุ่มชื้นนะคะที่สำคัญคือ สารสกัดจากผักเบี้ยเนี่ยนิยมใส่ในเครื่องสำอาง เพื่อต้องการที่จะลดอาการแพ้นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์สำหรับผิวบอบบางและแพ้ง่ายเนี่ย
ค่ะ
มักจะใส่สารสกัดจากผักเบี้ยไปด้วยเสมอ
อื
นะคะ
ม
แล้วก็สรรพคุณทางด้าน สรรพคุณในการรักษาโรคทางผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
หมอยาก็จะบอกว่า ผักเบี้ยเนี่ยเรียกว่าเป็นราชินีของสมุนไพรที่ดูแลผิวนะคะผิวผื่นแพ้ผิวแพ้แดดนะคะก็คงคล้ายๆกับแตงกวานะคะแต่มีความเย็นมากกว่านะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็โรคที่โรคสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ พวกนี้สมัยก่อนเขาก็จะใช้ผักเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นผักเบี้ยเนี่ยจึงเป็นสมุนไพรสำหรับผิวหนังนะคะ
อืม ค่ะ
ผักเบี้ยยังเป็นสมุนไพร ที่ใช้รับประทานในการที่จะป้องกันสมองขาดเลือดแล้วก็หัวใจขาดเลือดนะคะ
โอ้ โอ้โฮ
เป็น เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่ดูแลอวัยวะที่สำคัญคือสมองแล้วก็หัวใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความมหัศจรรย์ของผักเบี้ยอีกอันหนึ่งก็คือว่า ผักเบี้ยเนี่ยมีโอเมก้า 3 นะคะ
อืม
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการปวดข้อเรื่องของสมองนะคะเพราะฉะนั้นผักเบี้ยเนี่ยจึงเป็นอาหารเสริมก็ได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นยานะคะยาผักเบี้ยเนี่ย ที่เขาใช้กันนะคะเขาใช้เมล็ดผักเบี้ยเนี่ยในการป้องกันมะเร็งรักษาพวกมะเร็งนะคะนอกจากนั้นพวก
อืม
เบาหวานนะคะพวกความดันพวกไขมันเนี่ยผักเบี้ยนี่ก็เป็นสมุนไพรอันดับต้นๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นผักเบี้ยเนี่ยจึงเป็นสมุนไพรของยุคสมัยในสภาวะโลกร้อนสภาวะที่คนเป็นโรคเรื้อรังโรคที่เกิดความเสื่อมนะคะ
ค่ะ
อย่างที่สำคัญอย่างเช่นโรคภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ตัวนี้ก็รักษาหายได้ยากนะคะแต่ก็มีหลายคนที่ใช้ผักเบี้ยแล้วดีขึ้นคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะใช้ผักเบี้ยนี่ก็ดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่จะให้กินพร้อมกับรางจืดนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ควรจะได้รับฉายาว่าผักเบี้ยกู้ชาติจริงๆเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
ใช้ยาจากโรงงานคือ 1.7 แสนล้านบาทนะคะ
อืม
แล้วก็มูลค่าของเครื่องสำอางในตลาดบ้านเราที่เรานำเข้ามาแล้วก็ส่งออกไปนี่ก็เป็นแสนล้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย เมืองนอกเขาก็มีการสกัดสารสกัดจากผักเบี้ยนะคะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ เมืองนอกนี่มีการใช้เยอะกว่าเรานะคะแต่บ้านเราเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้อยู่แต่เราไม่รู้นะคะ
อืม ค่ะ คือเป็นพืชสมุนไพรไทยเลยใช่ไหมคะ
เป็นพืชสมุนไพรไทยอีสานเรียกว่าผักตะโก้ง
อืมค่ะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เมืองนอกได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เขาเป็นพืชที่ขึ้นกระจายอยู่ทั่วโลกแล้วก็มีงานวิจัยมากเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองไทย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ <laughs> พอไปเกิดขึ้นทั่วโลกนี่ก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับผักเบี้ยมากนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีสิทธิบัตรมากตัวหนึ่งค่ะ
อืม อือฮึโอ้โฮถ้าเกิดว่าเป็นตำรับยาจากผักเบี้ยนะคะอาจารย์มีสูตรไหนที่เราสามารถนำไปใช้เองได้ง่ายๆไหมคะ
ง่ายที่สุดก็คือตำแปะเลยเพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยผักเบี้ยเนี่ยพี่ไม่ค่อยเห็นการแปรรูปเท่าใดนักนะคะ
อือฮึ ค่ะ
คือเห็นการเอามากินเป็นผักนะคะ
อืม
เห็นการเอามาตำแล้วก็พอกเลยนะคะ
อ๋อ
ทำให้ผิวเย็นรักษาพวกผดผื่นคันต่างๆ
ค่ะอือฮึแล้วอย่างผักเบี้ยใหญ่นะคะเป็นพืชที่อย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าองค์การอนามัยโลกนั้นเนี่ยระบุว่าใช้เป็นยารักษาโรคได้มากที่สุดอันนี้คือเราหมายถึงเป็นยาแผนปัจจุบันหรือว่าในฐานะของด้านพืชสมุนไพรอย่างเดียวคะ
จริงๆแล้วก็โรคนี่ก็เป็นโรคสมัยใหม่อย่างโรคพวกเกี่ยวกับ
ค่ะ
กระเพาะอาหารและลำไส้การขับถ่ายริดสีดวงโรคที่เกี่ยวกับมะเร็งนะคะโรคที่เกี่ยวกับอาการปวด นะคะเรื่องของสมองนะคะ เหล่านี้นี่ก็เป็นประโยชน์ของผักเบี้ยซึ่งก็โรคสมัยใหม่นะคะก็มีศักยภาพที่จะนำมาพัฒนาเป็นยาแผนใหม่
อืม ค่ะ อ๋อนี่อนาคตนะคะเราอาจจะได้เห็นว่าผักเบี้ยเป็นส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบของยาแผนปัจจุบันก็ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะมีข้อควรระวังไหมคะอาจารย์
ผักเบี้ยเนี่ยไม่เหมาะกับคนท้องนะคะแล้วก็ผักเบี้ยเนี่ยก็มี
อา
oxalic acid เนี่ยสูงนะคะ
ค่ะ
ไม่ควร คือก็เป็นผักพื้นบ้านทั่วไปนะคะเราก็ไม่ควรจะกินแบบตลอดเวลานะคะก็ประมาณสัก 2-3 วันนะคะถ้าจะมานำมารับประทานแต่ไม่ใช่กลัวจนไม่รู้จะใช้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็คนที่เป็นโรคไตก็คงเหมือนเดิมว่าผักหลายชนิดเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงนะคะ
ค่ะ
คนที่เป็นโรคไตมีถึงไตวายแล้วนะครับไอ้ผักเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เป็นโรคไต
อืม อ
แต่คืนที่เป็นโรคไตเนี่ยพวกน้ำส้มน้ำมะเขือเทศผลไม้หรือผักเนี่ย
ม ค่ะ
ก็จะมีโพแทสเซียมสูงก็ต้องระวังนะคะแค่นั้นเองค่ะ
อือฮึ ค่ะเนี่ยแหละค่ะสมุนไพรไทยนะคะมีสรรพคุณที่สุดยอดมากๆเลยแล้วต่างชาติเองนะคะก็ให้ความสนใจซึ่งก็มีการนำไปใช้กันอย่างแพร่หลายด้วยเพราะฉะนั้นเราเองค่ะก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมและก็ถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่วันนี้นะคะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของผักเบี้ยใหญ่นั่นเองขอบคุณด้วยค่ะ เพื่อสมุนไพรไทยนะคะ รู้ไว้ฟังไว้แต่ว่าทางที่ดีต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสมุนไพรน่ารู้แล้วค่ะ ทั้งแพรวและอาจารย์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ